ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยโจดโคกสะอาด โรงเรียนแห่งการเรียนรู้และพัฒนาเด็กไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยโจดโคกสะอาดตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านห้วยโจด ตำบลห้วยโจด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น บนพื้นที่ 9 ไร่ 30 ตารางวา โดยมีนักเรียนทั้งหมด 62 คน แบ่งเป็น อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 22 คน ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 40 คน โรงเรียนของเรามีบรรยากาศที่ร่มรื่น เต็มไปด้วยความอบอุ่นของครูและนักเรียน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เรามุ่งมั่นให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาที่ดี และเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคม ภายในปี 2568 โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยโจดโคกสะอาดเป็นองค์กรสมรรถนะสูงที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ที่นี่เราเชื่อว่าการศึกษาไม่ใช่แค่เรื่องของห้องเรียน แต่เป็นการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งวิชาการ คุณธรรม และทักษะชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนพร้อมสำหรับอนาคตที่สดใส ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการประจักษ์ศรีวงศา โรงเรียนของเรามุ่งเน้นการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัยไปจนถึงระดับประถมศึกษา ให้ผู้เรียนได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยโจดโคกสะอาดมุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนผ่าน 5 กิจวัตร 9 กิจกรรม ซึ่งเป็นโมเดลที่สำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ ทักษะ และลักษณะนิสัยที่ดีให้กับผู้เรียน 5 กิจวัตรได้แก่ การท่องสูตรคูณ การท่องบทอาขยาน การเขียนตามคำบอกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 9 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรม 5 ส กิจกรรมสร้างคุณธรรม สร้างจริยธรรม เสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ดี และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โมเดลนี้ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม และความสามารถพิเศษ นอกจากการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ทางคณะครูหรือผู้สอนยังได้สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจทั้งด้านเนื้อหาวิชาการ และการดำรงชีวิตในสังคมอย่างถูกต้องและถูกกฎหมาย ทางโรงเรียนมีบุคลากรที่มีคุณภาพที่พร้อมจะพัฒนาผู้เรียน ให้ก้าวไปสู่บุคลากรที่มีคุณภาพในสังคมตามยุคโลกาภิวัตน์ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่โดดเด่นโดยคะแนนโอเน็ตของนักเรียนสูงกว่าระดับประเทศ แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง และคณะครูยังมีผลงานทางวิชาการที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในด้านการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ งานวิจัยทางการศึกษา และการนำเสนอผลงานระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพของบุคลากร และการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีมาตรฐาน ทางโรงเรียนภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับผู้เรียน โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยโจดโคกสะอาดยังคงเดินหน้าพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อสังคม โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยโจดโคกสะอาดโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนาเด็กไทย ให้เติบโตเป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข